เสียงอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ทำไมทำแบบนี้
พ่อหิวอะลูก ตั้งแต่เช้าพ่อยังไม่ได้กินอะไรเลยลูก
นอนมาเฉยๆนี่แหละไม่ต้องกินหรอก
พ่อครับ กินเยอะๆนะ เออพ่อ คืออาทิตย์เนี้ยผมมีไปดูงานที่ต่างประเทศอาทิตย์หนึ่งอ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ดูแลพ่อนะ นี่พ่อช่วงนี้งานผมยุ่งๆอ่ะก็เลยไม่มีเวลาไปอยู่กับพ่อเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกลูกไปทำงานเถอะพ่อดูแลตัวเองได้
จริงนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะซัน คุณไปทำงานให้สบายใจเถอะค่ะเดี๋ยวทางเนี้ยวิจะดูแลคุณพ่อเอง
อืม
ใช่ไหมคะคุณพ่อ
เออวิว ส่วนเรื่องของงานของคุณเนี่ยผมให้ลูกน้องเนี่ยเคลียร์ให้หมดแล้วนะคุณก็หยุดงานแล้วก็มาดูแลพ่อได้เลยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อนี่ครับพ่อ เงินเนี้ยเก็บไว้ใช้นะครับอ่ะนี่ถ้าไม่พอก็ขอวิวเขาเพิ่มได้นะ
<laughs> ไม่ต้องหรอกลูก พ่อไม่ได้ใช้อะไร วันๆพ่อก็อยู่แต่บ้าน ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอก นี่พ่อก็มีวิวเขาคอยดูแลอยู่ ลูกไปทำงานเนี่ยต้องใช้เงินเยอะกว่าพ่อนะลูกนะ
ซันเขาให้ก็รับไว้เถอะค่ะพ่อ
นั่นสิครับพ่อ รับไว้เถอะนะครับอืม
อ่ะก็ได้ <laughs>
เออพ่อครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อ ไปวิวผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวไปส่งที่รถค่ะ
โอเคครับเจอกันนะพ่อ
โชคดีนะลูกนะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับกินข้าวเยอะๆนะพ่อนะ
ไปค่ะ วันนี้กินเยอะแล้วพอได้แล้ว
แต่พ่อเพิ่งกินไปนิดเดียวเองนะ
จะกินอะไรนักหนาเปลืองข้าวเปลืองน้ำ แล้วเงินที่ซันให้เนี่ยอยู่ไหน
เออแต่ว่าเงินเนี้ยซันเขาไว้ให้พ่อใช้นะลูก
จะใช้อะไร พิการแบบนี้จะไปไหนได้ คิดบ้างสิสมองกลวงหรือไงฮะเอามานี่
เออวิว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 
อยู่ไหน
เออ วิว
จำไว้นะ ถ้าเกิดว่าซันให้เงินพ่อเนี่ยพ่อก็ต้องรับไว้แล้วก็เอามาให้ฉันเข้าใจไหม
วิวเอ้ย วิว มาหยิบน้ำให้พ่อหน่อย
เสียงอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ทำไมทำแบบนี้
พ่อหิวอะลูก ตั้งแต่เช้าพ่อยังไม่ได้กินอะไรเลยลูก
นอนมาเฉยๆนี่แหละไม่ต้องกินหรอก แล้วดูสิเนี่ยน้ำหกเลอะเทอะไปหมดแล้ว อุ๊ยน่ารำคาญจริงๆเลย
แต่พ่อหิวอะลูก วิว วิวช่วยพยุงพ่อขึ้นไปบนเตียงหน่อยได้ไหมลูก
จะบ้าแล้วไงตัวหนักขนาดนี้ใครจะไปอุ้มไหว นอนมันตรงนี้แหละ น่าเบื่อ
วิว วิว โอ้
สวยอ่ะ เม็ดนี้ก็สวย สีเหลืองนี่ใช่เลย โอ้ เขียวอีกแล้ว
วิวครับ
โอ๊ยซัน ทำไมกลับมาไวจังอะคะ
พอดีว่างานของผมเสร็จไวนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาพอใจอย่างมากเลยผมก็เลยบินกลับมานะครับ
อ๋อ ค่ะ ซันกลับจากทำงานมาเหนื่อยๆอาบน้ำก่อนไหมคะ
โอ้ไม่ดีกว่าวิวเออแล้วพ่อของผมเป็นไงบ้างอะ
คุณพ่อสบายดีค่ะ นอนอยู่ในห้องอะค่ะ
อ๋อ อยู่ในห้องใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวผมไปหาพ่อก่อนนะคิดถึงแกมากเลยไม่ได้เจอกันนาน
ซันคะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะซันซันคะ
พ่อครับทำไมมาตรงนี้พ่อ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 เฮ้ยพ่อพ่อเอ้ยเอ้ยวิววิวช่วยพ่อเร็ว
ว้ายตายแล้ว ทำไมคุณพ่อมานอนตรงนี้อะคะ
วิวช่วยพ่อก่อนเร็วเอ้ยพ่อพ่อเข้ามาก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อเข้ามาอย่างนั้นพ่อพ่อครับเอ้ย
ค่ะค่ะ
เอ้ยพ่อ เฮ้ยพ่อ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพ่อ เฮ้ย พ่อครับทำไมถึงตกเตียงได้ล่ะครับ
ก็พ่อกำลังจะ
พ่อเขาคงฝันร้ายอะค่ะซันก็เลยน่าจะดิ้นตกเตียงอะ ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่จ้ะ พ่อฝันร้ายเอง
งั้นเหรอครับพ่องั้น พ่อพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ทาน
ขอบใจนะลูก
ครับ เออวิวไปด้วยกันสิ
ค่ะ
เราตรงนี้ก่อนนะพ่อ พ่อครับเป็นไงครับสบายไหมครับ วิวครับวันนี้ผมมีประชุมด่วนนะครับพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้กลับยังไงก็ฝากดูแลคุณพ่อด้วยนะ แล้วก็อย่าให้คุณพ่อเนี่ย ตกเตียงอีกนะครับ
ได้ค่ะ
พ่อครับผมไปก่อนนะครับ ดูแลตัวเองดีๆนะ เจอกันนะคุณ
อย่าให้รู้นะ ว่าพ่อคิดจะฟ้องซันเรื่องเมื่อวานอะ ไม่งั้นพ่อโดนดีแน่
วิว พ่อถามจริงนะลูก ทำไมวิวถึงเกลียดพ่อนักหนาลูก
เกลียดสิ ไม่น่าถาม พ่อรู้ตัวไหมว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวถ่วงในชีวิตของเราสองคน เมื่อไหร่พ่อจะตายตายไปสักทีอะ วิวไม่อยากมานั่งดูแลคนพิการ
แต่ พ่อก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ พ่อก็ไม่ได้อยากพิการนะลูก
งั้นพ่อก็ไปบอกซันสิว่าพ่อเนี่ยขอย้ายไปอยู่ที่อื่นบ้านพักคนชราหรือที่ไหนก็ได้
แต่ พ่อไม่อยากไปอยู่ที่ไหน พ่ออยากอยู่กับซัน พ่อมีลูกแค่คนเดียวนะลูก
นี่พ่อพูดไม่รู้เรื่องเหรอ พ่อออกไปจากบ้านนี้เลยนะออกไป
อยู่ตรงวิว
ซัน
พ่อพ่อครับพ่อครับขึ้นมาก่อนนะพ่อ เฮ้ย วิว คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะวิวฮะ คุณนี่มันใจดำมากเลยนะเขาก็เป็นคนพิการนะวิว และที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นพ่อของผมนะ
ซันคะ ซันกำลังเข้าใจผิดนะคะมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะซัน
เข้าใจผิดนั่นเหรอ
เกลียดสิ ไม่น่าถามอ่ะ พ่อเป็นตัวถ่วงชีวิตของเราสองคน เมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีเนี่ยพ่อวิวไม่อยากมานั่งดูแลคนพิการเลยนะ
ขอโทษพ่อไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
วิว คุณออกจากบ้านผมไปเลยนะ ต่อไปเนี้ยเราเลิกกัน
ไม่นะซันวิวไม่เลิกอ่ะ
ถ้าคุณไม่เลิกอ่ะ คุณก็ต้องติดคุก เลือกเอาแล้วกัน
ซันคะ วิวขอโทษนะ ซันให้โอกาสวิวอีกครั้งนะคะ
มันไม่มีโอกาสนั้นแล้ววิว คุณทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว พ่อของผมเนี่ย เขาต้องทนทุกข์ขนาดไหนฮะคุณรู้บ้างไหม คุณออกไปเลยนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ผมเนี่ยจะเปลี่ยนใจ ไป พ่อครับ พ่อเป็นไงบ้างครับ
พ่อไม่เป็นไรลูก
พ่อครับ ผมขอโทษนะพ่อ ที่ผมไม่ได้ดูแลพ่อเลยอะ ต่อไปเนี้ย ผมจะทำงานให้น้อยลงนะพ่อ ผมขอโทษนะพ่อที่ผมไม่ได้ดูแลพ่อเลยอะ พ่อครับ ผมรักพ่อนะครับ พ่อก็รักแกลูก
Bio Energy Life for Life.